ความหมายและช่วงเวลาของทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ ตัวชี้วัด นับช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสทศวรรษ อ่านว่าทศวรรษ หมายถึงช่วงเวลาสิบปี การนับทศวรรษมักใช้กับปีคริสต์ศักราชเป็นหลัก โดยนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์เป็นปีแรกของทศวรรษ แล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลขเก้า ตัวอย่างเช่น ทศวรรษ สองพันสิบ นับตั้งแต่คศสองพันสิบ ไปจนถึงคศสองพันสิบเก้า ดังนั้น ทศวรรษ สองพันสิบ จึงเป็นช่วงเวลาตั้งแต่คศสองพันสิบ ไปจนถึงคศสองพันสิบเก้า และอีกตัวอย่าง ทศวรรษ สองพันยี่สิบ นับตั้งแต่คศสองพันยี่สิบ ไปจนถึงคศสองพันยี่สิบเก้า ศตวรรษ อ่านว่าศตวรรษ หมายถึงช่วงเวลา หนึ่งร้อย ปี การนับศตวรรษ เริ่มนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่ง เป็นปีแรกของศตวรรษ แล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลขหนึ่งร้อย พุทธศตวรรษ นับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปี เป็นปีที่หนึ่ง ไปจนถึงปีที่หนึ่งร้อย เป็นพุทธศตวรรษที่หนึ่ง ตัวอย่างเช่น พุทธศตวรรษที่หนึ่ง เริ่มนับตั้งแต่พศหนึ่งถึงพศหนึ่งร้อย ดังนั้นพุทธศตวรรษที่หนึ่ง หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พศหนึ่งถึงพศหนึ่งร้อย พุทธศตวรรษที่ยี่สิบห้า หมายถึงเวลาตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยหนึ่งถึงพศสองพันห้าร้อย พุทธศตวรรษที่ยี่สิบหก หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหนึ่งถึงสองพันหกร้อย ส่วนคริสตศตวรรษ นับจากปีที่พระเยซูประสูติเป็นปีที่หนึ่ง ไปจนถึงปีที่หนึ่งร้อย เป็นคริสตศตวรรษที่หนึ่ง ตัวอย่างเช่น คริสตศตวรรษที่หนึ่งเริ่มนับตั้งแต่คศหนึ่งถึงคศหนึ่งร้อย ดังนั้นคริสตศตวรรษที่หนึ่งหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คศหนึ่งถึงคศหนึ่งร้อย คริสตศตวรรษที่สองหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คศหนึ่งร้อยหนึ่งถึงคศสองร้อย คริสตศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คศสองพันหนึ่งถึงคศสองพันหนึ่งร้อย สหัสวรรษ อ่านว่าสหัสวรรษ หมายถึงช่วงเวลา หนึ่งพัน ปี การนับสหัสวรรษ เริ่มนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่ง เป็นปีแรกของสหัสวรรษ แล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลขหนึ่งพัน ตัวอย่างเช่น สหัสวรรษของพุทธศักราช หรือพุทธสหัสวรรษ นับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปี เป็นปีที่หนึ่ง ไปจนถึงปีที่หนึ่งพัน เป็นสหัสวรรษที่หนึ่งของพุทธศักราช ตัวอย่างเช่น พุทธสหัสวรรษที่หนึ่ง เริ่มนับตั้งแต่พศหนึ่ง ไปจนถึงพศหนึ่งพัน ดังนั้นพุทธสหัสวรรษที่สองของพุทธศักราช หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พศหนึ่งพันหนึ่ง ถึงพศสอง พัน และอีกหนึ่งตัวอย่าง สหัสวรรษของคริสต์ศักราชหรือคริสต์สหัสวรรษ นับจากปีที่พระเยซูประสูติเป็นปีที่หนึ่งไปจนถึงปีที่หนึ่งพัน เป็นสหัสวรรษที่หนึ่งของคริสต์ศักราช ตัวอย่างเช่น คริสต์สหัสวรรษที่หนึ่งเริ่มนับตั้งแต่คศหนึ่งไปจนถึงคศหนึ่งพัน ดังนั้นคริสต์สหัสวรรษที่สองของคริสต์ศักราช หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คศหนึ่งพันหนึ่งถึงคศสองพัน